โบ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อีหยังนี่ ก๋วยเตี๋ยวพุ่นน่ะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกพี่น้องเอ้ย ใส่เนื้อ พุ่นน่ะใส่เนื้อสะดิดสะดิ้งสะดิดสะดิ้งคือเจ้าของนี่พี่น้องมากินนำกันบัดทีนี้โอ้ยสดน้ำโกโก้กัน พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เผ็ดสะใจ เฮ็ดเองนะนี่เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอพุ่นน่ะ เนื้อสะดุ้ง ลืมบ่ผ่ามา หัวไชเท้า โอ้ ลืมไปว่าไม่ฮ้อน ตายแล้วลิ้นก่อน ลิ้นก่อนพองหมด ว้า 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 ลิ้นก่อนพองหมด พี่น้อย น้ำตาแตกเลยบัดทีนี้มึงอย่าดื้อบัดทีนี้ยายชมพู่เอ้ย คนน่ะที่จูบกินในบัดทีนี้ โอ้ยฮ้อน ลิ้นพองเลยก็ลืมว่ามันฮ้อนไอ้ขึ้นฮ้อนบ่เห็นติ ลืมว่ามันฮ้อนไหมใส่คำบางไงเลยอู้เลือดสิมันจัดเลย อืม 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 พี่น้องเสียงเคียงล้างจาน เคียงล้างจานมันเลิศสแมนแตนใส่พี่น้องสุขุสุข